จริงๆแล้วการขอเงินแบงค์เนี่ยไม่ได้ยากนะ ถ้าเราเข้าใจหลักในการที่เขาจะอนุมัติสินเชื่อ ส่วนใหญ่คนที่ขออนุมัติแล้วแบบไม่ผ่านอ่ะ คืออย่างแรกเลยคือเราไม่รู้ว่าแบงค์อ่ะดูอะไร เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรพิจารณาอะไร เงื่อนไขมันคืออะไร สอง คือเราไม่เห็นเอกสารของเราเอง คือเราไม่เห็นว่างบการเงินเรามันพูดอะไร เราจะต้องทำเอกสารยังไง เราต้องมีใบทะเบียนการค้าไหม รายได้เราต้องเท่าไหร่ เราถึงจะขอสินเชื่อได้ บางคนแยกประเภทเงินกู้ระยะสั้นเงินกู้ระยะยาวไม่ออกด้วยซ้ำ บางคนมีงบการเงินแต่ไม่เคยดูงบการเงินตัวเองเลย พอแบงค์เห็นเอกสารปุ๊บ มันบ่งบอกว่าเราอ่อนแอ นี่ก็ทำให้เราเสียเวลานะ เพราะฉะนั้นคือในการขอสินเชื่อเนี่ย มันอยู่ที่เรา เพราะเขาไม่ได้คิดเองว่าเขาจะให้หรือไม่ให้ แต่เขาดูงบการเงินและอ่ามีความสามารถในการจ่ายหนี้ให้ มีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นให้ เครดิตดี มีวินัยในการใช้เงินให้ เขาพิจารณาบนเอกสารเราหมดเลย ไม่ว่าคุณจะไม่มีหลักประกัน ไม่ว่าคุณจะแบบเพิ่งเริ่มทำธุรกิจ ทำเอกสารทางการเงินไว้อะมันคือใบเบิกทางทางการเงินของตัวเอง